Today, I adjudicated the largest Wai Kru Muay Thai dance. And the final result is three thousand six hundred sixty. Congratulations! You're officially amazing!
รู้สึกภูมิใจมากครับ ภูมิใจที่สุดเลย
เห็นความสำเร็จครับ ดีใจครับ
สำเร็จครับพี่ สุดยอด เย้
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกที่มีการบันทึกสถิติ Guinness World Record รำแม่ไม้มวยไทย สามพันหกร้อยหกสิบ คนครับ
งานนี้เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยครับ กีฬามวยไทยก็เป็นที่ยอมรับของโลก ไอ โอ ซี โอลิมปิกสากลก็รับรองแล้ว World Game World Combat เรามีความพร้อมที่จะบรรจุในโอลิมปิกต้องมีมวยไทยวันนั้นครับ
มวยไทยเนี่ยเป็นศิลปะ เป็นศาสตร์และศิลป์ที่สำคัญของประเทศชาตินะ โดยเฉพาะไหว้ครูเนี่ยเป็นศิลปะที่สวยงาม นะมันเป็นสิ่งสายเลือดเป็นประวัติศาสตร์เป็นมรดกที่ถ่ายทอดมาตั้งแต่อดีตนะ ทุกคนที่เกิดมาเนี่ยคนไทยในประเทศเนี่ยจะมี จิตวิญญาณหรือสายเลือดพวกนี้อยู่ในใจ
ผ้าประเจียดมงคลก็จะแสดงถึงครูบาอาจารย์ครับ ต้องใส่ ให้รำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่สอนมา เป็นของสูง ที่มีค่า สำหรับนักมวยครับ
มวยไทยนี่คือมีครูครับ
พื้นฐานของคนไทยคือความกตัญญู ไม่ว่าเราจะเป็นนักมวยเก่งแค่ไหน ความสำเร็จนั้นเกิดจากการสร้างของครู ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเราครับ
การไหว้ครูเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีในการแข่งขันมวยไทย ถ้าไม่มีไหว้ครูคือไม่ใช่มวยไทยครับ
เอย มวยไทยนั้นยิ่งยงคงสูงค่า ช่วยรักษา ชาติไทยให้สูง ยิ่ง ดัชกรอ่อนแอไม่แน่จริง ชีพทายทิ้งแดดินถิ่นไทย เรา
ยากครับพี่ยากครับ เราต้องทำให้ สามพัน กว่าคนเนี่ยออกมาแบบพร้อมเพรียงกันครับ
ความยากมันจะอยู่ที่การรวมตัวกันทุกหน่วย ต่างคนต่างฝึกที่หน่วยตัวเอง แต่พอรวมกันในเวลาสั้นๆเนี่ยเราจะต้องมีการจับจังหวะให้สอดคล้องกัน
กว่าที่จะเอากำลังพลมารำไหว้ครูมวยไทยให้พร้อมเพรียงกันเนี่ยมันต้องอาศัยความมีวินัยเป็นอย่างสูง ก็ตื่นเต้นค่ะอยากอยากเห็นแล้วว่าค่ำคืนนี้มันจะจบออกมางดงามแค่ไหนอะค่ะ
เราจะต้องทำสำเร็จครับ แล้วมันจะเป็นการประทับตราประวัติศาสตร์มวยไทยจารึกไว้ที่นี่
ความยากคือเขาจะกำหนดขอบเวทีไว้ให้นะครับมีการกั้นเรียบร้อยเราจะบันทึกเฉพาะคนที่อยู่ในนั้น มีคณะกรรมการในการให้คะแนนเป็นรายแถวถ้าเกิดไม่เหมือนไม่พร้อมแล้วไม่ผ่านเนี่ยก็คือไม่ผ่านนะครับ
Two, one, go!
It was really good. It was really impressive and was really pretty. And I think it was a great thing to see.
It's a really big experience because I first time see so many people in one place do the same figures, the same dance. That's for me incredible, really incredible.
Oh my God, it's absolutely amazing. I didn't expect it, but it's so beautiful. It's just amazing, like amazing Muay Thai festival.
คือความสำเร็จอยู่ที่คน คนพวกนี้เขามีจิตใจ มีความรัก ในมรดกศิลปวัฒนธรรม ในความรักประเทศชาติ รักแผ่นดิน ต้องการรักษาสิ่งเหล่านี้ให้อยู่คู่กับประเทศไทยให้เป็นประโยชน์กับประชาชนและประเทศไทยให้มากที่สุด
เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองไทยเราภูมิใจมากเลยเห็นแล้วขนลุกเลย
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็ภูมิใจแทนคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ทุกคนได้มาล้อมรวมในวันนี้ มันเป็นพลังและก็เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในที่ผมอยากให้มันเป็น นี่แหละครับคือต้นตำรับของแท้จริงของมวยไทยเรา
Today, I adjudicated the largest Wai Kru Muay Thai dance. And the final result is
Janarak Muay Thai!